นี่ไม่รู้อะไรมาส่งวันนั้นอ่ะคนนี้ไม่อยู่บ้านใช่ป่ะแล้วก็บอกว่าพี่ชายอ่ะรับของให้แล้วก็ไม่รู้ว่าคืออะไรสั่งจนจำไม่ได้แต่ว่าล่าสุดสั่งอะไรไปแต่จากแล้วอ่ะน่าจะเป็น โพลารอยด์หรือเปล่าไม่แน่ใจโอ้ยอันนี้มันแกะได้เดี๋ยวขอลองดูก่อนนะ น่าจะเป็นโพลารอยด์กัด แล้วเป็นนะทุกคน คืออันเนี้ยสั่งไปหลายอันนี้ไม่ได้สั่งหรอกคือ ของฟรีอะเขาทำแจกก็เลยแบบสั่งไปเขาเรียกอะไรหลายเดือนแล้วอ่ะจนลืมแล้วว่าเคยแบบว่าทัก DM IG ของเพจของแบบว่าแฟนคลับคนนี้ไปเฮ้ยน่าจะโพลารอยด์การ์ดที่โอ้ไม่ใช่อันนี้คือ การ์ดพี่แจ็ครอบ everline เฮ้ยไม่รู้ว่าส่งเร็วขนาดนี้โพลารอยด์นะไม่ต้องหวังเลย ทุกคนเห็นชัดปะ ไม่ซูมหรอ หรือไงซูมไหม ไม่จ้าไม่ซูมนะพี่แจ็คด้วยจ้าไม่เป็นไรมีอะไรเซ็นด้วยนี่ใช่รอบนี้นะคะ ชัดปะนี่โอเค โอ้ยการ์ดมาแล้วตอนแรกก็นึกว่าเป็นโพลารอยด์ที่ไหนได้เป็นนี่อันนี้คือไม่ได้สั่งบั้มสั่งแต่การ์ดอย่างเดียวก็เลยได้แค่การ์ดแล้วก็หารกับคนแฟนคลับคนอื่นที่เป็นหัว main ตัวเองอะแต่อันนี้ main พี่แจ็คไงก็เลยเอาพี่แจ็คมาได้การ์ดแล้วเขาส่งเร็วมากเลยอะตอนแรกคิดว่าที่มีปัญหากันว่าจะไม่ได้การ์ดแต่อันนี้ได้การ์ดก็โอเคแล้วนี่คือเขาพี่เขาห่อมาดีมากเลยนะ ก็เลยแบบตอนแรกก็แบบจับมาคิดว่าเป็นโพลารอยด์แต่ไม่ใช่นี่เขาห่อมาให้แบบซองนี้ด้วยโอเคทุกคนการ์ดพี่แจ็คนะบ๊ายบาย